แดเนียล มูนยอสพูดแบบนี้รออะไรกันล่ะครับแฟนผีขนลุกซู่ ล่าสุดสื่ออย่าง เอ เอส โคลัมเบียครับซึ่งเป็นสื่อบ้านเกิดของแดเนียล มูนยอสวิงแบ็คขวาตัวเก่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยเขาได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของมูนยอสไว้นะครับว่าการได้เล่นให้กับสโมสรอย่างบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่หลายใจซะด้วยนะคงเป็นความฝันของผมเลยแหละตอนนี้ผมกำลังพยายามทำงานอย่างหนักทุกวันเพื่อให้ได้รับความสนใจจากสโมสรเหล่านั้นสำหรับผมแล้วการได้ไปเล่นที่นั่นถือว่าเป็นความฝันของผมเลยแหละแต่ตอนนี้ผมก็กำลังโฟกัสไปที่คริสตัลพาเลซต้นสังกัดของผมแต่เราจะได้รู้กันเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะช่วงฤดูหนาวใกล้เข้ามาคือเอาตั้งแต่หน้าหนาวเลยนะไม่รอซัมเมอร์หน้าแล้วโอ้โหเอายังไงดีล่ะครับแฟนผีมันมีชื่อแมนยูโผล่ขึ้นมาด้วยไงแต่ประเด็นคือมันก็ยากพอสมควรครับเพราะมันก็มีชื่อของปารีสเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาแต่ถ้าเราได้มานะครับผมเชื่อว่านี่คือเพชรเม็ดงามที่เจียระไนมาเรียบร้อยแล้วปัจจุบันเนี่ยมูนยอสอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับและเดี๋ยวสัญญาเนี่ยจะหมดปี สองพันยี่สิบแปด แล้วในเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยเขาประเมินมูลค่าของมูนยอสไว้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นแต่แน่นอนแหละครับมีชื่อแมนยูมาดริดปารีสบาร์เซโลนาเข้าไปเกี่ยวข้องโดนโขกแน่นอน